ผมดูดูไม่ถึงท่อนนี้ไม่ได้ดู
เหรออ๋อ
ครับ ผมดูดูของไอ้นั้น
ต้องพยายามติดตามข่าวไว้นะ
ฮะ
เราจะได้รู้ว่าเออน้ำมันมาแค่ไหนอะไรยังไง
ครับ
ไม่งั้นเราไม่รู้เราก็จะ
เดี๋ยวหนีไม่ทันเนาะ
ตามข่าวไม่ทันฮะ
ฮะเดี๋ยวหนีไม่ทัน
อืม
เดี๋ยวไปจิตมันไปด้วยกันหน่อยฮะเนาะ
เออ
ไปไปจังน้ำท่วมโอ้โหตีรถตีรถจับอีก
ใช่ ถ้าเราตามข่าวเราก็จะไม่ไม่เกิด
ฮะ
ไม่เกิดอะไรเหตุอะไร
ครับ
เราจะได้ระวัง
ครับ
ตัวทัน
ฮะ
นี่ก็คือมาอัปเดต แม่น้ำน่าน หน้าวัดพระศรีรัตนมหาธาตุหรือว่าหน้าวัดพระพุทธชินราช ซึ่งวันนี้ เมื่อประมาณสักวันสองวันนี้ก็มีฝนตกลงมาหนัก แล้วก็น้ำ ก็เริ่มมาถึงจังหวัดพิษณุโลกตั้งแต่เมื่อวาน ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ โอ้ตรงนี้เป็นทางน้ำออก น้ำ
อืมมาเจ้า
อ้าวมาอีกแล้ว โอ้ทำไมขึ้นมาเรื่อยเลย
มันรอดมาได้เรื่อยอ่ะพี่
ใช่ตัวเก่าปะเนี่ย
ไม่รู้อะ ตัวใหม่มันจะขึ้นมาไหม
ใช่ตัวเก่าปะน่ะ
ไม่ใช่ครับ
เหรอ
ฮะป่ามันมาจากนู่นแหละ
หลายตัวจังอะ
น้ำมันก็ไหลไปตามน้ำป่า
เหรอ
ถ้าฝนตกก็มันจะดิ้นโดดขึ้นมาเย้งเย้งเย้งบนเนี่ย
กูเหวี่ยงไปไม่ไกลมันก็ตกขึ้นมาตรงนี้อีกนะ
ไม่โดดไปเลยปลาปลาปลามันจะโดดขึ้นมามันอยู่ในน้ำดีกว่ามันอยู่บก
ผิดปกตินะเนี่ย ธรรมดาปลามันอยู่ในน้ำมันก็ไปตามน้ำนี่ ไอ้นี่มันจะไม่ขึ้นมาอยู่บนบก
ดิ้นกระเดวกระเดวเนาะ
เออ มันผิดปกตินะน้ำอ่ะ น้ำมันจะแดงหรือเปล่า
ไม่รู้มัน มันเล่นน้ำ
เหรอ
ถ้าน้ำมาอย่างนี้มันก็เล่นน้ำ
อ๋อ
ชอบ ฝนยิ่งฝนตกยิ่งหนุก เฮ้ยหมาน้อย
เออ
เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเอ้
น่าเอาไปเลี้ยงน่ะ
ย แทนที่ดำ เอาไปลูกอีดำ
เออ
เดี๋ยวให้ลุงหาให้ดีกว่า
โอ้น้ำแรงมากเลยตรงนี้เนี่ย
ฮะ
น้ำแรงมากเลย
ฮะ
ถ่ายถ่ายกว้านไปดิกว้าน กว้านเนี่ยนู่นมาให้ดูเห็นเห็นระดับน้ำตรงนู้นก็จะเป็น พระปรางแล้วก็พระวิหารพระพุทธชินราชฝั่งกันนู้น อันนี้เราอยู่ฝั่ง ศาลากลางจังหวัด Phidlok เมื่อวานนี้เราไป ฝั่งนู้นนะน้ำยังไม่ขึ้นเลยวันนี้โอ้โหมาน้ำขึ้นเยอะเลยนะ
ครับ
นะ
ใช่
เออดูนี่นะ น้ำขึ้นริมตลิ่งหมดเลยอะ
อ่ะ
เมื่อวานนี้ยังไม่ขึ้นมากเลยวันนี้ขึ้นเลยอะ
ใช่
แสดงว่าน้ำเริ่มมาแล้วเนี่ย
มาแล้ว
อืม
จะมาหนักๆเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้ เดี๋ยว เผาน้ำแย่เลยพี่ระวังนะคัน พี่รู้จักลำแย่ป่ะ
ไม่รู้
นะคันนั่นแหละ
เหรอ
หมามุ้ยลำแย่
ไปดูที่ศาลากลางนี่ก็มีตลาดอะไร มีตลาดนัดอะไรไม่รู้
ตลาดนั้นก็มีวันศุกร์
อ่าเขาขายอยู่นะ เขาขายของเต็มเลยนะตลาดนัดอ่ะ
อืม โอ้ย
มีอะไรซื้อเลยขาย
โอ้ย
อ่าก็มี เต็นท์มาขายของอยู่นะ มาขายอะไร
ฉีดยาเปล่า
ฮะ
ฉีดยาเปล่า
ไม่ใช่ฉีดยา อันนี้มันตกก็เป็นตลาดนัด
เอาวันนี้วันศุกร์เหรอเนี่ย
เออ
ตายหา
ตลาดนัดขายของ
<laughs> ลืมไปว่าธรรมจักรเลย
อ่าเออ